ครับผมกับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีทุกท่านครับผม คลิปนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถไถอินดี้ครับ พอกับทิดบาทเหมือนเดิมครับพี่น้องวันนี้ทิดบาทมาบรรยายพี่น้องเบิ่งครับ วันนี้ทิดบาทนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเป็นโรตารี่นะครับพี่น้องโรตารี่นะครับ ต้อนรับเข้าสู่ฤดูกาลปลูกนะครับฤดูกาลปลูกพี่น้อง ครับ วันนี้ทิดบาทสั่งโรตารี่มา10ชุดนะครับเป็น10ชุด เป็นยี่ห้อเป็นแบรนด์ของสยามอิมพลีเมนต์นะครับผม เป็นถือว่าเป็นแบรนด์ที่ขายดีนะครับขายดีแล้วก็ ในเขตพื้นที่จังหวัดอีสานเฮาใส่กันหลายนะครับใส่กันแพร่หลายเลยนะครับ ในโรตารี่ของสยามอิมพลีเมนต์นะครับผม ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสยามอิมพลีเมนต์นะครับขนาด1เมตรนะครับ1เมตร85เซนนะครับใส่กับรถแทรกเตอร์ขนาด40แรงม้านะครับเป็น 5040D ของจอห์นเดียร์นะครับหรือจะเป็นข่ายสมก็จะเป็นขนาดรุ่น50แรง47แรงของเขาไปทางหุ่นนะครับถามมาจอห์นเดียร์ 5050D ใส่ได้บอนะครับใส่ได้นะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะมีผลในเรื่องของ ขนาดความกว้างที่มันอาจจะบ่พ้นล้อจะพ้นล้อน้อยนึงนะครับพ้นล้อไปอีกน้อยนึงนะครับเพราะว่า ใส่ได้เหมือนกันนะครับใส่ได้เหมือนกันเบารถนะครับพอดีคือเบารถเบา กำลังของ มันจะบ่กินกำลังของจอห์นเดียร์ 5050D นะครับคันใส่โรตารี่รุ่นนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เวลาเราปั่นถามว่าปั่นได้บ่ปั่นวิดบ่ก็ วิดเหมือนกันนะครับ ก็ได้เหมือนกันก็จะเหลือเป็นห้อยเป็นขอบนิดน้อยนึงนะครับแต่ก็บ่ได้ใช้ปัญหาใดๆนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับกำลัง เอาลงครับมื้อนี้ สั่งมา10ชุดพี่น้องสั่งมา10ชุดเอาลงมาแล้ว4นะครับเป็นจอห์นเดียร์เป็นโรตารี่เมตร85เส้นทั้งหมดนะครับผม ก็ นี่เลยครับ ตัวนี้รับประกันคุณภาพอยู่6เดือนครับกรณีพี่น้องซื้อออกไปนะครับแต่มาซื้อ ตัวเปล่าก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเห็นราคาพิเศษให้หรือ จะซื้อไปใช้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็ได้ให้กันนะครับผม กลับมาแล้วครับ พี่น้องที่เบิ่งคลิปอยู่นะครับผมเวลา เขานี่การขนส่งนะครับเรือซอใส่เคียนโยกของหนักจังซี่นะครับพี่น้องอย่าไปอยู่ไกลนะครับเด้ออันตรายนะครับอันตราย ตอนนี้ผมมาอยู่ไกลๆพี่ละนั่งรีอยู่ <laughs> นะครับ กับพี่น้องที่สนใจนะครับสนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับผมติดต่อเข้ามาสอบถามนะครับติดบัตรเลยนะครับ ว่าจะเป็น รุ่นน้อยนะครับรุ่นน้อยก็จะเป็นรุ่น 3036E นะครับที่เหมาะกับการเฮ็ดนาเฮานะครับเฮ็ดให้มันสำปะหลังนะครับ นี่นะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นถัดมาก็จะเป็น 5040D รุ่นนี้กำลังนิยมนะครับกำลังยอดฮิตเลยนะครับ กำลังนิยมโปรโมชั่นโอ้ซอยดาวถึง 7-8 หมื่นว่าจันนะครับ หลายนะครับ ทีมงานจากสยามอิมพลีเมนต์นะครับผม เดินทางมาส่งเพิ่งมาหอดครับ เพิ่งมาหอดก็เอามาลงเลยนะครับตอนนี้ กะร้านที่ปากกะสีเป็นโล่งๆในจังน้อยพี่น้อง <laughs> นะครับเหลือสต็อกรถบ่ทันหลายคัน พี่น้องที่สนใจเนาะอยากเห็นตัวจริง 5040D นะครับเข้ามาเบิ่งได้เลยนะครับอยู่ ศูนย์นะครับศูนย์ของทิศบาทนะครับจะอยู่ที่ ตำบลคำน้ำแซบนะครับ หรือ เส้นถนนเส้นศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก่อนหอดเลียงเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมเป็นตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งได้เลยนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ ทางศูนย์บริการหยุดวันอาทิตย์นะครับผมตามนโยบายตามเงื่อนไขของ ทาง ตามนโยบายของกระทรวงแรงงานนะครับผมหยุดวันอาทิตย์นะครับ ประมาณนี้นะครับหรือพี่น้องที่สนใจนะครับโทรเข้ามาหาสอบโทรเข้ามาแล้วก็สอบถามที่บ้านได้เลยนะครับผม บ่จะเป็นวันอาทิตย์วันหยุดก็คือรับเบิดครับรับสายทุกสายนะครับ กลางค่ำกลางคืนโทรหาได้เลยครับยินดีให้บริการเสมอครับผมติดบาทเป็นกันเองครับ บอกง่ายใจดีครับผมเป็นกันเองครับผมหยอกได้ <laughs> นะครับ ประมาณนี้ ทีมงาน สยามอิมพลีเมนต์นี่ขอท้าแห้งนะครับ พี่พ่อน้องของเบิ่งครับ เป็นไอพีนะครับ สโลแกนของเพื่อนนะครับตีดิน แห้งได้ตีนาน้ำดีนะครับผมตามนี้เลยนะครับ พัฒนาจากต้นแบบนะครับ ของสถาบันวิจัยเกษตร วิศวกรรมเกษตรนะครับกรมวิชาการเกษตร นะครับ เป็นเครื่องหมายการันตีว่าคุณภาพใส่ดีแน่นอนนะครับ ผมให้เบิ่งไกลๆเลย ครับ ประมาณนี้นะครับผม เอาลงมาแล้ว6ชุดนะครับเป็นเมตร85ทั้งหมดครับ อีกตัวหนึ่งที่จะเป็นคู่กันเป็นฝาแฝดกันก็จะเป็นโรตารี่เมตร95เซน นะครับเมตร95เซนนี่ที่บ้านจะแนะนำใส่กับรุ่นจอห์นเดียร์ 5050D ประจำนะครับประจำเลยคือ พี่น้องที่เข้ามาสอบถามนี่คือผมแนะนำให้ใส่เป็น5090เอ้ยเป็น 5050D นะครับใส่กับโรตารี่เมตร95เซนนะครับ ติดบาทมองว่า เอามาใส่แล้วนะครับระยะมันพ้นออกจากล้อหลังนะครับทั้งสองด้านเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยพอสมควรนะครับถือว่ากลมห้อยหล่อนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ผม <laughs> พาพี่ป้าน้องมาค่อนข้างจะมาเบิ้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมบ่ได้ ย่างให้พี่ให้น้องได้เบิ้งครับ อันตรายครับผม ก็เลยขออนุญาตนะครับจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมพี่น้องสนใจนะครับติดต่อเข้ามาสอบถามเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับไอดีไลน์เบอร์เดียวกันครับ 0981081121 ทิศบาสรถไถอินดี้ครับ จอห์นเดียร์อุบลราชธานีครับผม คลิปนี้ ขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับ